เมื่อคืนแฟนเรานะกินถั่วก่อนนอนโอ้โหตดอย่างเหม็นน่ะ <laughs> ทนดมไปได้ยังไง
ถั่วอะไรถั่วฝักยาวเหรอ
ใครมันจะบ้ากินถั่วฝักยาวก่อนนอน ถูกถั่วฝักยาว เอ้า ไอ้พวกนี้มันต้องนินทาเราอยู่แน่เลยคุยกันแล้วหันมามองเนี่ยพอมาปุ๊บเงียบทันที อะไรทำให้มันคิดว่าเรานินทามันวะ
อยู่ๆก็โผล่มาใครก็ต้องมองทั้งนั้นแหละ
สำคัญตัวเองจริงๆอ่ะก็เริ่มนินทาแล้วนี่ไงเออจริงด้วยว่ะเพราะมันนั่นแหละเปิดประเด็นกำลังคุยเรื่องตดอยู่ดีๆรับอะไรดีครับโด โดเรมีแม่ทำอะไรอ่ะไล่คีย์เสียงอยู่ตั้งแต่เช้ายังไม่ได้พูดกับใครเลย ว่าไงครับมีอะไรบ้างคะ แอปเปิลมะละกอส้มกล้วยไม่เอาอ่ะตั้งใจมาซื้อสตรอเบอรี่ แล้วไม่บอกมาแต่แรกเลยวะสตรอเบอรี่ใช่ไหมมีครับเอาเท่าไหร่เอาโลนึงแกะเม็ดออกให้ด้วยนะ ครูโย่งคะ
ว่าไงครับ
ผู้หญิงในสเปคของครูโย่งต้องเป็นยังไงหรอ
ต้องสูง
สูงขนาดฉันได้ไหม
ไม่พอ
ต้องขนาดไหนล่ะ
เอาในสเปคผมเลยนะต้องสูง8 เมตรหนัก4 ตันผิวสีรุ้งและพ่นไฟได้ด้วย
ตัวอะไรอ่ะ
ไททันผมอยากได้เมียเป็นไททัน โอ้เคียวโกะครับ
ว่าไงคะเจ้านายที่รัก
ฉันแอบชอบเธอมานานแล้วเคียวโกะน้อย
จริงหรือเปล่างั้นขออะไรสักอย่างได้ไหม
เคียวโกะอยากได้อะไรพี่ให้หมดเลย
คือเคียวโกะอยากกินเจ้านายอ่ะ
เชิญเลยจ้ะ
อ้าม
แล้วเมื่ออะไรของแกเนี่ยเคียวโกะอยู่ดีๆก็มากัดตีน